Good morning, Team Thailand.
Good morning.
Good morning. おはようございます。
Ohio from Kobe.
โกเบวันนี้ก็วันที่วิ่งจริงๆเลยนะครับโอเคใช่แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง
วันจริงแล้วเหรอ ตื่นเต้นมากเลยโอ้ยนึกว่าวันนี้เป็นวัน
เออ
check out run นะเนี่ย ต้องวิ่งแล้ว
อ่ะ รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมาก
ใช่เหรอ
ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะเป็นไงบ้างคะน้องเอิญ
เป็นไงบ้าง
กังวลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพิ่งจบไปอีก marathon หนึ่งไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ว่าก็พยายาม
เท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะสู้ๆส่วนมะม่วงก็ตื่นเต้นจะตายเลยนะจ๊ะแต่ว่าไม่เป็นไรเราเท่าที่ทำได้แล้วกันนะจะเขา
これ使ってもらえてるようでめっちゃ嬉しいです。
今ここにあります。今僕の乳首にあります。
僕も嬉しい。
はい。
大事ですもんね、乳首ガード。
はい、そうなんですよ。というわけでね、Kobe marathon
やってみよう。
やってみよう。三塚さん、ありがとうございます。
ありがとうございます。
One, two, three.
カロさん頑張って。
頑張った
クレイジー三塚さん、
頑張った頑張った
崎本さん、
最後また
Let's go。はい。
数量を限定することも。
พี่อาบาสนาต่อไปแล้ว
はい。
อังซายกมือขึ้นเลยยกมือขึ้นใช่ออสการ์มาแล้วออสการ์
香港インフルエンサーのリンモクさん。
香港香港
皆さんです。今一度大きな拍手をお願いいたします。
เย้
第2
煉獄さん、
ありがとう。
煉獄さんファイト。
ありがとう。頑張って。
โอ้อันดับหนึ่งมาแล้วไฟโตไฟโตไฟโตเร็วมากอะทุกคนโอ้โหสุดยอดมากในอนาคตผมก็อยากจะวิ่งแบบนั้นเลยแต่กรณีจะซับๆให้ได้นะ Run for Thailand Japan จ้าทุกคน Go go ถึง30กิโลแล้วทุกคนเหนื่อยสู้ยาดมจะมีพลังแล้วสู้สู้สู้สาวๆมาเย้มีพลังแล้วเย้โอ้ตะวันสวยเย้ไฟต่อสู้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  ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ คุย เยี่ยมอ่ะ สู้ หนึ่งครั้งที่สองนะครับทุกคน เหลือ3กิโล แช่ สู้ เหลือ3กิโลเอง
残り3キロ、頑張って。
แช่ สู้ วิวสวย วิวโกเบ สะพานแดงมาแล้ว เฮ้ยสวยเวอร์ สะพานแดงกับธงไทยสวยมาก ทุกคน ในที่สุด finish แล้วเชียร์ อีกนิดนึง ไทยแลนด์ ถือตรงไหนดีกว่า ไทยแลนด์ เหลือ200เมตรทุกคนเชียร์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เชียร์ ไทยแลนด์
そうです。ひまわりグローブつけながらのフィニッシュ、ありがとう。
さあ、シャートコเข้าเส้นชัยแล้วนะ
続きましてフィニッシュ地点を盛り上げてくださいますのは魚崎ゆいまいの皆さんです。
シャーไทยแลนด์
紹介コメントをご紹介いたします。東長区のよさこいチーム魚崎ゆいまいと申します。昨年に引き続き神戸崎ゆいまいの皆さんです。それでは紹介コメントをご紹介いたします。東中区のよさこいチーム魚崎ゆいまいと申します。
ありがとうございます。しゃーわあ、ปึ๊บありがとうございます。ขอบคุณครับ
Oscar from Thailand. Wow.
Good run, yeah.
Good run, yeah, nice run, yeah.
อากาศดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ครับมะม่วง เคครับ
พี่เค
เย
วิ่งเท่าไหร่ครับวันนี้เวลา
้ 3 ชั่วโมง 23
3.23โอเคมาก
สุดยอด
ดีมากดีมากครับผม
ขอบคุณครับ
เคยมาวิ่งญี่ปุ่นกี่ครั้งแล้วครับผม
อาทิตย์ที่แล้ววิ่งฟุกุโอกะ
แต
อาทิตย์ที่เราวิ่งฟุกุโอกะแล้วก็อาทิตย์นี้วิ่งโคเบ
่ ใช่
โอ้โหแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวจะต่อไปจะวิ่งอะไรครับ
เดี๋ยวมี ATM ที่ไทยแลนด์
โอ้ ATM Amazing Thailand
Amazing Thailand
โอเคสู้ๆนะครับผมขอบคุณครับมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ありがとうございます。
Thailand Thailand
Thank you.
Thailand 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 Good job, good job. Congratulations. ปลามาปลามา
พี่ปา
รับเลยรับเลยรับเลี้ยงนี่
พี่ปาแหม
นี่
どうでしょうか。
ดีมากเย้
ケイちゃんも今5時間
สวยสวยสวย
乾杯。
乾杯。乾杯。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。どこどせパーティーパーティー。なのでぜひ先ほどさん呼んでくださいということでございます。
I love you all. ありがとうありがとう。
ขอบคุณซากิโมโตะซังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะเอิญเชื่อว่า เบื้องหลังมีการเตรียมงานแล้วก็มีการทำงานอย่างหนักมากๆนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติคนไทยนะคะเอิญแล้วก็พี่เอิญนะคะ ให้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ รู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความทรงจำที่พิเศษนะคะ ก็อยากเก็บเกี่ยวแล้วก็ หวังว่าสักครั้งหนึ่งเราคงได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สวยมาก beautiful โอ้โหทำไมรูป
รูปเยอะมากเลย ไทยแลนด์ สวัสดีทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราก็กลับมาที่โอซาก้าแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้มาเที่ยวที่โอซาก้าทีมไทยแลนด์สนใจ อิจิโกะไดฟุกุ ว้าวน่ากินฟูด เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ลงอะไรลงไปเรื่อยๆวะ <laughs> กระเป๋าสตางค์เหรอ
กระเป๋าสตางค์
แล้วก็
ลงอะไรไปเรื่อยๆว่ะ
อ่ะแล้วก็นี่เงินค่ะ
อันนี้เงินอะไรคะ
มารับสตรอเบอรี่แล้ว
อันนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านเดียวนะแป๊บนึงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
มาเนี่ย
มาเนีย
อ๋อ
ว้าวสตรอเบอรี่มาเนีย
อันนี้คือเป็นไดฟุกุใช่ไหมเขาเรียกไดฟุกุ
ใช่จ้ะอิจิโกเรียกอิจิโกไดฟุกุ
นี่ปกติเคยกินแต่ไดฟุกุตามตลาดนัดที่บ้านเรา
นี่ไงคนนี้กินแล้ว
อันนี้คือของจริงของแท้
เร็วมากไหมโรไม่ไหวไงโรไม่ไหว
จะได้ไหม
นี
สตรอเบอรี่อร่อย่จังเลยอ่ะ
เป็นไงจ้าหน
อร่อยจังเลยสตรอเบอูรี่เนาะอร่อยสตรอเบอรี่อร่อยมาก
สตรอเบอรี่อร่อยมากนี่ ไปดูนุ่มๆอ่ะ
หอม
นี่พวกเราหวังเป็นว่าจะไปกินปลาไหลเข้าหน้าปลาไหลนะแต่ว่าเห็นร้านนี้ปุ๊บสามคนนี้เฮ้ยไม่ไหวซื้อกินเลยนะครับ
แต่พี่กันจิรู้ทางที่กันจิไม่กินเพราะว่าเราเก็บท้องไปกินปลาไหล
ได้จะกินปลาไหลเต็มที่ <laughs> โอเคไปเที่ยวต่อได้ฝึกเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปที่ป้ายกริโก้นี่ก็คือที่ถ่ายรูปใหม่ของกริโก้นะทุกคน
เซนชิดเร็วๆ
ใช่หรอ
เอาไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไง
<laughs> ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไร สภาพเราไม่ควรมาซ่อง <laughs> เวอร์เวอร์
เออ
เวอร์
สว
มากินอุนากิ
อูนาง
หนึ่งสองสามเปิดฟ้าคนนี้กินไปแล
ี ข้าวหน้าปลาไหล
<laughs> เราไม่ไหว
้วนี่ดูสิโอ้โห
ซูมนี่ เนี่ยย่างมาแบบเข้มๆเลย่
นี
โอ้ยแต่ของ
น่ากินฟูดๆว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวตอนนี้จะถ่ายรูปก่อน
อร่อยมา
นี่ไงคนนี้กินไป
ก
Camera first
แล้วอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากมากกว่านี้ได้ไหม
หอมมาก ไม่ได้อีกแล้วอร่อยกว่านี้
ไม่ได้คือคำว่าอร่อยก็จบเลย
ใช
โอ่้ยน่ากินมากเลย
เป็นไงบ้างจ๊ะหนู อร่อยมากของ
เราชอบกินอุนางิมาก
อุนากิก็ชอบเอิร์ธเหมือนกันนะ
ชอบสิ
เฮ้ย งงเลยนะที่ก็ชอบเบิร์นเหมือนกัน
เพราะหน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกัน
โอ้อุนางิ
อันนี้รู้สึกจะเกรียมๆนะ
นี่いただきます
นี่กินโรยได้เลยใช่ปะ
อือหือ
ทำไมสุดยอดเลยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
คือร้านนี้นะครับชื่อว่าอุนากิโนนารุเซะซึ่งร้านใหม่เมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วเลยแล้วตอนนี้มีสาขาหลาย ร้านในญี่ปุ่นแล้วซึ่งไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นเลย ต่างประเทศแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
ที่ไทยไปยัง
ที่แต่ยังไม่มีจ้ะ ได้แต่น่าจะเร็วนี้เร็วๆนี้ แล้วก็ของเอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับทุกคนมีเมนูแค่3เมนูเท่านั้นซึ่งอุเมทาเกะมัตสึนี่ก็คือปลาไหลอุนากินะครับผม
คือมีแต่ปลาไหลอย่างเดียวแล้วก็มีให้
นะอย่างเดียวแล้วก็แล้วแต่ขนาดนะขนาดเล็กก็คือ
เลือกว่าจะเอาเยอะแค่ไหน
1,600 เยนไม่ถึง400 บาทเลยนะครับทุกคนอันนี้ร้านนี้เริ่มจากโยโกฮาม่านะจ๊ะ
ถูกมาก อ๋อ อืม
ดีไหม สุดคุ้มมากเลยเนาะ
อร่อย
เอายกน้ำตามมายกน้ำตาม <laughs> โอเคถึงสนามบินแล้วเย้ ทุกคน Kobe marathon เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกไหม
สนุกมาก
อาหารระหว่างทางอร่อยมาก
โคเที่ยว เที่ยวโกเบสนุกไหม
สนุกประทับใจมากเลยเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวญี่ปุ่นก็ประทับใจเลยเจอ่แต่คนน่ารักน่ารักทั้งคนญี่ปุ่นที่มาจากเมืองไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นที่อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย
นี โน นี
คือประทับใจจ่ริงๆนะเพราะเรามาครั้งแรกไงแล้วมันเป็นแบบเขาเรียกว่า first impression อะที่มันแบบดีมากเลยแต่ว่าสนามโหดไปหน่อยนะตอนขึ้นสะพานอะคือ
เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วย
เห็นด้วย คือทางสวยมากแต่ว่าไม่ได้มองความสวยมองแต่ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะถึงสักที
จริง แล้วก็มองแต่ผู้ชายด้วย นี่
มองไม่เห็นตอนนั้นน่ะมันตาเบลอไปหมดแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอใครไปวิ่งโตเกียว marathon ไหมเจอกัน
วันที่เท่าไหร่นะฮะ2 มีนาคม
เจอกันวันที่ 2ปะ
ใช่ป่ะ2 มีนาคม
วันที่ 2วันที่2มีนาคมนะครับพวกเราจะไปในฐานะเพลง
ให้
R6 Thailand ใช่ไหม
ให้
โอเคแล้วก็สองคนนี้มาไหม
ไม่มาแล้ว
ไม่มาเลย
มาบ่อยแล้วไง
มาบ่อยแล้วโอเค
อ่า
ยังไงก็ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณคร
ทุกัคนถ้าคลิปนี้สนุกมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บ อ่า
เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามะม่วงด้วย
อ่า กดกระดิ่งติดตามด้วยไหม
ใช่ด้วยนะจ๊ะโอเคเจอกันบ๊ายบาย
อ่า